วันที่ 4 มกราคมเป็นวันทำงานวันแรกของปีใหม่ อากาศทางภาคเหนือช่วงเช้ามีฝนตกโปรยปราย กลางวันอากาศอบอุ่น อุณหภูมิสูงถึงประมาณ 20 องศา แต่กรมอุตุนิยมวิทยาเผยว่าลมหนาวระลอกใหม่ที่หอบไอน้ำมาด้วยนี้จะพัดลงมาอีก ตั้งแต่วันพฤหัสนี้อากาศจะหนาวเย็นลง
这一波寒流最冷的时间点，预计会落在礼拜五一整天到礼拜六的清晨。在北部、东北部的低温呢，只有8到9度左右。那中南部呢，大概是9到10度；花东地区呢，大概是11、12度左右。
วันจันทร์นี้อากาศอบอุ่น แต่วันอังคารและวันพุธภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มหนาวอีก วันพฤหัสบดีมีลมหนาวระลอกใหม่พัดมา อาจเป็นลมหนาวกำลังแรง ทำให้วันศุกร์และเสาร์อากาศจะทั้งหนาวทั้งชื้นแฉะ ภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลงถึง 8 องศา ภาคกลางและใต้ต่ำสุด 10 องศา มาจู 4 องศา จิ้นเหมิน 7 องศา วันอาทิตย์อากาศจะอุ่นขึ้นเล็กน้อย จากนั้นก็จะกลับมาหนาวอีกผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าลมหนาวระลอกใหม่นี้จะทำให้อากาศทั้งหนาวทั้งชื้นแฉะ อุณหภูมิที่ร่างกายรู้สึกได้อาจเกือบถึง0องศา ขอให้ประชาชนรักษาร่างกายให้อบอุ่น และเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำต้องระมัดระวังอันตรายที่อาจเกิดจากภัยหนาวระลอกนี้ด้วย ช่วงการระบาดของโควิด -19 หน้ากากอนามัยเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบันมีการผลิตหน้ากากอนามัยหลากสีสันออกมาจำหน่ายมากมาย แต่อาจมีบางชนิดที่ใช้สีย้อมผ้า ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็ง กระทรวงเศรษฐการไต้หวันจะเริ่มทำการสุ่มตรวจหน้ากากอนามัยที่วางจำหน่ายในท้องตลาดตั้งแต่วันที่ 4 มกราคมนี้เป็นต้นไป คาดก่อนวันที่ 14 มกราคมจะสุ่มตรวจได้ถึง 70 ชนิด สีย้อมผ้าที่ใช้กันทั่วไปมีชื่อเรียกว่าสีย้อมเอโซ นิยมใช้ในอุตสาหกรรมสิ่งทอ พลาสติกและหนังสัตว์ แต่บางส่วนมีการผสมสารแอโรมาติกเอมีน ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็ง และจากการทดลองในสัตว์พบว่าสารดังกล่าวจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ หากพบว่านำมาใช้ในการผลิตหน้ากากอนามัยจะถูกปรับสูงสุด 2 ล้านเหรียญไต้หวัน ปีใหม่แล้วสังคมไต้หวันยังคงจับจ้องไปที่ประเด็นเนื้อหมูที่มีสารแรคโตพามีน หรือสารเร่งเนื้อแดงตกค้างจากสหรัฐ เทศบาลกรุงไทเปและนครนิวไทเป ยืนยันให้ผู้ประกอบการซุปเปอร์มาร์เก็ตต้องติดป้ายกำหนดโซนเนื้อสุกรที่ปลอดสารแรคโตพามีน สำหรับกรณีที่รัฐบาลกลางระบุว่าเป็นการกระทำที่ขัดต่อนโยบายของส่วนกลาง เทศบาลนิวไทเปจะยื่นขอให้มีการตีความรัฐธรรมนูญ ผู้นำเข้าเนื้อสัตว์เผย หากสั่งซื้อในเดือนมกราคม คำนวณจากระยะเวลาการขนส่งต้องใช้เวลาประมาณ 100 วัน อย่างเร็วที่สุดเดือนเมษายน จึงจะเข้าสู่ตลาดไต้หวัน อย่างไรก็ดีนายหลี่ชุนไหล นายกกิตติมศักดิ์สมาคมการจำหน่ายเนื้อสัตว์แห่งสาธารณจีน เผยว่าผู้ประกอบการในประเทศ 90% ให้คำมั่นจะไม่นำเข้าเนื้อหมูจากสหรัฐ คาด 6 เดือนแรกของปีนี้จะไม่มีเนื้อหมูที่มีสารแรคโตพามีนจากสหรัฐจำหน่ายในไต้หวัน
你这摆来去进美国猪啦吼，你就变过街老鼠啦，这种配税烂。
นายหลี่ชุนไหลย้ำว่าเนื้อหมูไต้หวันมีเพียงพอต่อความต้องการและเนื้อหมูไต้หวันครองสัดส่วนตลาดในประเทศ90%นำเข้าจากต่างประเทศเพียง10%ซึ่งในจำนวนนี้80%ผลัดเปลี่ยนนำเข้าจากเดนมาร์ก แคนาดา เนเธอร์แลนด์และสเปน เนื้อหมูจากสหรัฐครองสัดส่วนแค่10%ของเนื้อหมูที่นำเข้าหรือคิดเป็น1% ของสัดส่วนตลาดในไต้หวันยิ่งไปกว่านั้นผู้ประกอบการอาจใช้วิธีนำเข้าจากประเทศอื่นแทนเนื้อหมูจากสหรัฐด้วย ช่วงโควิดระบาดคนไต้หวันเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศไม่ได้จึงหันมาช้อปปิ้งในประเทศกันส่งผลให้ไตรมาสที่ 3 ของปีที่แล้วยอดขายของห้างสรรพสินค้าพุ่งพรวดพราดทุบสถิติในช่วงหลายปีที่ผ่านมา สำนักสถิติและบัญชีกลางไต้หวันคาดการณ์ว่าปี 2021 การจับจ่ายของภาคเอกชนจะทะลุ 10 ล้านล้านเหรียญไต้หวัน อีกทั้งยังได้ปรับเพิ่ม GDP ในปี 2020 เป็น 2.54% และปี 2021 เป็น 3.83% นายจูเจ๋อหมินผู้อำนวยการสำนักสถิติและบัญชีกลางเผยยกเว้นมีปัจจัยพิเศษตัวอื่นคาดการณ์ว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจของไต้หวันจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยของทั่วโลกและครองอันดับหนึ่งของ4เสือเศรษฐกิจเอเชียอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลสถิติยังระบุว่าปี 2019 อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของไต้หวันอยู่ที่ 2.96% นอกจากสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลกซึ่งอยู่ที่ 2.6% แล้วยังสูงที่สุดในบรรดา4เสือเศรษฐกิจเอเชียด้วยและแม้จะเผชิญกับสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ค่าเฉลี่ย GDP ทั่วโลกติดลบ 4% แต่ 3 ไตรมาสแรกของปี 2020 GDP ไต้หวันยังสูงถึง 2.3%